สวัสดีนางิ้วเอ้ย เพิ่ง ลู่ๆ ล่าๆ ขึ้นรถแล้ว <laughs> มื้อนี้ ลู่ๆ ล่าๆ ขึ้นรถแล้ว ลุย เขานางิ้วแล้วมื้อนี้ ทะเลหมอก นางิ้วกำลังขึ้นทะเลหมอก จอดซื้อของร้านค้า ตักจริงๆ หมด ทะเลหมอก ทะเลหมอก ทะเลหมอกนางิ้ว หน่วยไล่ล่าตามมาแล้ว สายน้ำ น้ำไหล ทิวทัศน์สวยงาม ลงห้วยครับ ลงห้วย โอ้ ขบวนนำทีม ที่องครักษ์ไปแล้ว นำทีมลาดตระเวน ลาดตระเวนหน้า ลอดอุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์ ที่พี่น้องเฮาแล้ว นี่ บ่เชื่อเบิ่งป้ายรถนี่ ป่าตาแอ๋แห่งชาติดิ <laughs> ป่าตาแอ๋แห่งชาติดิ บ้านป่าพี่น้องก็คักเลยนี่ โอ้ เจ้าถิ่นเป็นไงเจ้าถิ่น
โอ้ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ไปคือเก่า ไปคือเก่า สู้คือเก่า
คือเก่า คือเก่า ลุย ลุย ลุย
ครับผม ลุย
ป่าต้นซาง สร้างร้านกาแฟนี่เป็นตาหน่ายเลยนี่ เออ
หลบสวยห้อยที่เขาเคลียร์ไว้นะ
เขาขายกิโลละ 1,000 เจ้าจะจ่มเด้อ
อันนี้กิโลละ 500 ค่ะ
เออ กิโลละ 500
ดูเอา เก็บยากหรือง่ายนะ ดูเอา เก็บยากหรือง่าย กว่าจะได้กิน ดูเลยสภาพ
ถ้าอยากเห็ดเผาะ เพิ่นว่ากิโลละ 500 600 ซื้อแล้วเด้อ อย่าไปต่อ
ซื้อเลย ซื้อเลย
หาส่วนสิได้
เออ ดูเอา ดูเอา
เบิ่งดู ลงเขา กิ้งดิ่ง ใช่บ่นี่สัมผัสดูอันนี้
นี่ หิน
ผมก้มลงจับอะนะ แม่น ก้อนหิน
ไม่งัดหินขึ้น ลำบากแค่ไหน
รุ่นนี้กำลังงาม
กว่าจะได้กิน
แม่นบ่นี่พ่อในตัวของตัวเองนี่โอ้ ความสามารถพิเศษบ่นี่ นั่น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 บ่แม่นซ้ำนี่โอ้ <laughs> โอ้ยเปลือกหอยหางเอ้ย <laughs> อดสาดีใจเว้นบักหอยนี่มันคือคักเลยหลังมันนี่ <laughs> โอ้ก็จะขัวจะของแล้วบัดนี้ น้องไม่ Amazing ไปนั่งทึ่งเลยเด้อ เคลียร์หาเห็ดมาเจอซาก ฟอสซิล ซากยังง้อนี่เนาะ ตัวยังวะ โค้งเอียงเนาะ มันเขียวมัน โอ้ ซากยังวะ บนยอดเขาอะ เขียวมัน เอียงเนาะตัว เขาเรียกตัวนิ่มตัวแลนเหมือน ซี่โครงอะไรเนี่ย ใครรู้เบื้อง หัว มันพอได้เก็บอยู่ หาให้หมานเด้อ องค์ไส้นั่งเปรอยิ้มอยู่เด้ องค์ไส้
ผู้ป่วยติดเปล บ่แม่นผู้ป่วยติดเตียง
เออ
ผู้ป่วยติดเปล
ให้หมาน เมื่อวานนี่องค์ไส้ยิ้มเปื่อยๆ เลยว่านี่
แก้มเลย เออ ผู้ว่าอยู่พี่ อยู่พี่ อีหล่ามาเอาว่าซั่น
ของยายแห้ง อันนี้ของปู่ยูนสองดอก <laughs> กับเห็ดโคน เออ เห็ดเผาะสองดอก เจอของแท้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ นี่ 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 โอ้ นี่ เหยียบก็มี พี่ โอ้ โอ้ พี่ พี่ จัดแถว จัดแถว โอ้ พี่ เออ โอ้ จัดแถว จัดแถว <laughs> เออ เออ อย่าปากแห้ง อย่าปากแห้ง โอ้ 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 ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ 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 นี่ โอ้ กำลัง โอ้ โอ้ แม่งวะเนี่ย โอ้ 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 ปู่ยูนตาบ่ดีก็ตาดีแล้วบัดนี้ โอ้ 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 นี่ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ จัดการแล้ว โอ้ เอาเห็ดนี่แล้ว นี่ โอ้ แม่ โอ้ ถืกชั่วกระท่อไม่ใช่ ถืกชั่วกระท่อไม่แจ้งแล้วบัดนี้ โอ้ ถืกชั่วกระท่อ เพิ่นว่าได้ดอนนั่งขี่ว่าซั่น โอ้ย ปู่ยูนเอิ้นถามว่านั่งขี่ว่าซั่น นั่งหนีซะแล้ว
นั่งขี่อยู่
<laughs> เออ เจ้าคือเคลียร์ของแท้ เออ ได้จักดอก ได้จักดอก โอ้ เคลียร์อยู่ <laughs> โอ้ เคลียร์ เคลียร์ ล่ะ ในถุงประมาณจักกิโลน่ะ เนี่ย โอ้ หมาน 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 เคลียร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก่อหญ้า
นี่ปิดการจำหน่าย
สรุป ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ ในกะละมังโอ้มีแต่เห็ด เห็ดหยังนะเห็ด
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะอะไรนะเออเห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนังล้วนๆนะครับ นี่เห็ดคักๆเลยนี่บ่แม่นหยังนี่นี่ เห็ดเพาะหนัง
โอ้เห็ดอะไรเนาะ เห็ดกำลังแข็ง
อย่างเงี้ยกำลัง เตรียมการ
ไป ต้มเห็ดแล้วติ
เพาะหนัง
ยายเจ้าล้างแล้วเห็นบ่เนี่ย
เพาะหนังเพาะหนังเพาะหนัง